ปิ๊กก็จะมาทำนี่ค่ะ ซื้อเส้นราเมนมานะคะ แล้วก็จะมากินกับอ่าอะโดโบไก่ที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไป ลวกเส้น ต้มเส้นราเมงกันเลยค่ะน้ำนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะเอาเส้นราเมงเราลงไปต้มค่ะ นี่ก็เป็นไก่ไก่อะโดโบนะคะ เราต้มไว้แล้วก็ไปเก็บโหระพาในไร่มาค่ะ แล้วเราจะใส่โหระพาด้วยนะคะทำแบบว่าราเมงไก่มะระค่ะ ซื้อมะระมาลูกใหญ่มาก เดี๋ยวหั่นนิดๆหน่อยๆต้มไปพร้อมเส้นราเมงเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรปิ๊กเองนะคะ ปิ๊กปรุงปิ๊กใส่เส้นราเมงไปสี่ก้อนนะคะ ปรากฏว่าน้ำน้อยไป <laughs> นี่เอามะระลงไปต้มกับเส้นราเมงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ราเมงไก่อะโดโบแล้วนะคะ จะได้เรื่องหรือเปล่าเราจะใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ <laughs> ใส่ทุกอย่างที่มี เรามาดูกันค่ะ เดือดปุดๆค่ะ สงสัยต้องเติมน้ำอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันข้นมากเลย แอบไปเก็บผักบุ้งมา ใส่หน่อยนะคะ นี่รอมันเดือดอีกรอบนึงไปเทน้ำมาแล้วเติมน้ำใหม่ค่ะ น้ำข้นจัดไม่สุกค่ะชิมแล้ว <laughs> ปิ๊กก็เอา ผักบุ้งมาลวกในน้ำนี่ค่ะ น้ำต้มราเมงของเรานะคะ ชิมแล้วชิมอีกมันก็ยังไม่สุก ลวกผักบุ้งรอก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ต้มไปแป๊บเดียวสุกแล้วต้มให้มันเดือดๆนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ค่ะ ปิ๊กก็ตักขึ้นมาค่ะ มาใส่กับผักบุ้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ นี่มีมะระด้วย แล้วตักไก่อะโดโบเลยค่ะหูควันขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ ปิ๊กก็ตักอะโดโบค่ะนี่ ไก่มีมันฝรั่งด้วยนะคะ นี่ ตักมาใส่ใน ราเมงของเรานะคะ ชอบนี่ค่ะ มันฝรั่งสองชิ้นหลายๆชิ้นเลยนี่ เอาน้ำใส่หน่อยนะคะราด เราไปกินกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลืมค่ะนี่จำพริกนี่เราได้ไหมคะ พริกน้ำมันเราค่ะ ใส่ ใส่ไปด้วยค่ะ เราไปกินกันเลยค่ะ พริกกับโหระพาใส่มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ พริกก็คลุกค่ะ ต้องชิมกันนะคะว่าจะ สิ่งที่คิด กับสิ่งที่เป็นนะคะ นี่คลุกผักค่ะ นี่ใส่แค่น้ำอะโดโบเฉยนะคะ ดูรสชาติจะเป็นไงบ้างนะโบกับไอ้พริกมันพริกน้ำมันที่เราใส่ไปนะคะ อืม อืม จืดสนิทเลยค่ะ เผ็ดอย่างเดียว ไม่มีรสชาติอื่นเลย ขออนุญาตไปปรุงรสเพิ่มก่อนนะคะ ปรุงรสเพิ่มมาแล้วค่ะ อืม ไปใส่นี่มาค่ะ พริกดองกับซีอิ๊วเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง อืม ก็ไม่แย่นะคะ ลองกินกันค่ะเนี่ย อืม เผ็ด แต่เพิ่มพริกดองหน่อยมันก็อร่อยขึ้นนะคะ นี่ค่ะกุ้งของเราค่ะ อืม เอาให้ดูก่อนนะคะว่ารูปทรงเป็นไง นี่นะคะ คือหลังจากใส่พริกใส่อะไรคลุกแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มาค่ะ กินกันต่อเลยค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ กินต่อเลยค่ะ อืม นี่นะคะ มันฝรั่งของโปรดนะคะ อืม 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 อร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มีเสียงแทรกค่ะ ก็เลยไปบอกให้เบาเสียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงความอร่อยของราเมง อ่า ราเมงไก่มะระ โหระพา สูตรปิ๊กเองนะคะ อืม กินไก่หน่อยค่ะ กินช้อนยาวนะคะ เพราะหาช้อนสั้นไม่เจอ นี่ไก่ ไก่อะโดโบ้ที่เราต้มไว้ที่เมื่อเช้าเรากินกับข้าวค่ะ แล้วก็ ชิมมะระนะคะ อืม มะระต้มไปกับเส้นราเมงเนี่ย ไม่ขมเลยค่ะ ไม่ค่อย แทบไม่ค่อยขมเลย อืม เผ็ดดูเหงื่อออกเลยค่ะ ร้อนด้วย เผ็ดด้วย อืม เดี๋ยวเพื่อนๆลองชิมนะคะ หน้าค่ะ อื้อหือ มันร้อนมากค่ะ เผ็ดจากไอ้น้ำมันพริกที่เราทำไว้คราวที่แล้วค่ะ จำได้ไหมคะที่เราใส่บะหมี่ค่ะ อันนั้นนะคะ ทำน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็เอาพริกป่นลงไปผัด อืมไก่อร่อยดีค่ะ ทำเองกินเองค่ะ อร่อยคนเดียว อืม เราอร่อยคนอื่นอร่อยกับเราหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อร่อยค่ะ ของโปรดเลยนี่มันฝรั่ง โปเตโต้ อืม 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 โอเคค่ะ กินไม่ไหวแล้ว มันเยอะ อย่างอื่นนะคะ วันนี้ก็ต้องลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ช่อง Piklife ไปเรื่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือ <laughs> อีกมื้อหนึ่งนะคะ เส้นที่เราทำเหลือ มาใส่น้ำเพิ่มแล้วก็มาใส่ไก่อะโดโบเราเพิ่มค่ะ กินตอนเย็นค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ช่อง Piklife ไปเรื่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ